สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้แม่หมอไม่มีหัวข้อเหมือนเดิมนะคะ ขอให้พลังงานของพวกคุณเข้ามาในคลิปนี้นะคะ ได้มาพูดคุยกันในคลิปแล้วกันนะคะ ดูซิว่าไพ่ของแม่หมอจะจับพลังงานของใครได้ในวันนี้นะคะ ถ้าใช่ถ้าถ้าใช่ถ้าตรงก็เหมือนดูดวงส่วนตัวเลย แล้วก็เหมือนได้มานั่งพูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ขอให้คิดว่าแม่หมอคือเพื่อนคนหนึ่งที่ เอ่อได้พูดคุยกันได้สื่อสารกันเพื่อความสบายใจนะคะ บางเรื่องบางอย่างอาจจะพูดคุยกับคนรอบข้างไม่ได้ ครอบครัวไม่ได้อย่างเงี้ยก็ให้ช่องของแม่หมอหรือคลิปของแม่หมอในแต่ละคลิปช่วยเป็นเพื่อนนำทางให้กับพวกคุณแล้วกันนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจักรวาลที่ดูแลคุณอยู่ในช่วงนี้นะคะ ขอดูพลังงานของพวกคุณก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณกันบ้างนะคะ คุณมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วนะในการใช้ชีวิตแม่หมอเห็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาพวกคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์อะไรอยู่ในตอนนี้ คุณกำลังจะได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นในชีวิตนี้นะคะ พลังงานแรกนะคะ แล้วมาดูกันซิว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในชีวิตของคุณ Strength ไพ่ที่แม่หมอแยกก็ก็คือพลังงานที่ความชัดเจนของคุณอ่ะมันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะเป็นพลังงานของคุณจริงๆที่อยากที่จะบอกกับแม่หมอในวันนี้นะคะ ตอนนี้แม่หมอเห็นถึงการใช้ความอดทนดูใต้สำรับก่อนเป็น healing ตอนนี้คุณพยายามใช้ความอดทนในการประคับประคองชีวิตเท่าที่ผ่านมา ก็ง่ายๆนะทุกคนต้องใช้ความอดทนมากๆใช้สติปัญญาไม่ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ความอดทนอย่างเดียวจะต้องใช้สติปัญญาแล้วก็สัญชาตญาณในการประคับประคองชีวิตให้ผ่านพ้นไปในแต่ละวันให้ผ่านพ้นไปในแต่ละวิกฤตที่มันเกิดขึ้นในชีวิตบางคนอาจจะไม่ใช่วิกฤตอาจจะผ่านวิกฤตมาแล้วบางคนอาจจะเป็นช่วงของความท้าทาย ได้เรียนรู้ได้ท้าทายที่จะใช้ชีวิตยังไงต่อไป เวลาที่เหลือบนโลกใบนี้ควรจะทำยังไง พลังงานของพวกคุณน่ะที่แม่หมอเห็นคือความชัดเจนเกิดขึ้นแล้วว่าคุณรู้แล้วว่าไม่เอ่อเป้าหมายในชีวิตมันคืออะไรคุณรู้แล้วว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตคืออะไรมันแบบเนี้ยเป็นพลังงานที่ไม่ใช่โลเลแล้วไม่ใช่ยังหาเอ่อยังจับต้นชนปลายไม่ได้ยังหาเส้นทางไม่ได้ไม่ใช่นะพลังงานของพวกคุณคือหาได้แล้วหาได้จากสติปัญญาแล้วก็ความสามารถแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของพวกคุณเนี่ยแหละนะคะหวังว่าพลังงานนี้จะเป็นพลังงานที่เติบโตขึ้นจากเมื่อก่อน เพราะแม่หมอสัมผัสได้ถึงแบบ เป็นเป็นเหมือนการเติบโตขึ้นน่ะจากที่เคยผ่านมาจากปีที่แล้วจากเดือนที่แล้วสามเดือนที่แล้วหกเดือนที่แล้วหรืออะไรแบบเนี้ยคุณโตขึ้นคุณเย็นขึ้นคุณสบายขึ้นคุณ มันเหมือนกับเอ่อ professional มากขึ้นน่ะ มาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม The Moon Two of Cups ปกติธรรมดาที่ ที่ยังมีความรู้สึก เอ่อ ไม่ชัดเจนกับบางเรื่อง กับความรู้สึก กับคนที่ ที่ เหมือนเข้ามาในชีวิตของคุณ หนึ่งเหรียญนะคะ Strength ไพ่ใบนี้มาประกบ Strength ก็คือคนคุณเป็นคนที่ นี่คือตัวตนของคุณอะ คุณเก่งอะ ให้คุณจะยอมรับหรือไม่ยอมรับถึงแม้คุณจะจะค้านอยู่ในใจว่าเออคลิปนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ของคุณหรอกเขาเป็นอ่านรวมอะไรอย่างเงี้ยถึงคุณจะค้านอยู่ในใจแต่คุณรู้ที่สุดเลยว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง จริงๆอ่ะไม่มีใครรู้ใจเราเท่ากับตัวพวกเราเอง นั่นคือครูนั่นคือครูรุที่ดีที่สุดก็คือจิตวิญญาณของเราเองนะคะ ตัวตนของคุณอ่ะเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆเข้มแข็งแบบ มีสติปัญญาด้วยเท่าที่แม่หมอเห็นนะเข้มแข็งแบบเลิศมากๆอ่ะ สิ่งที่ ไพ่อยากจะออกมาเสริมทับอีกทีเนี่ยก็เป็นการ support ความแข็งแกร่งในตัวของคุณนะไม่ว่าคุณจะเดินบนเส้นทางอะไรนะให้ยึดมั่นในความเข้มแข็งให้คุณยึดมั่นในสติปัญญาในความสามารถว่าคุณจะสามารถผ่านมันไปได้ทุกช่วงเวลาทุกไทม์ไลน์ในชีวิตของคุณมันคือโอกาสที่ดีไม่ว่าสถานการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณน่ะให้คุณรู้ไว้เลยว่ามันคือโอกาสที่จะทำให้คุณได้เข้มแข็งขึ้นเติบโตขึ้นอย่างที่แม่หมอบอกไปอย่าท้อแท้ เพราะมันจะมีอารมณ์แม่หมอจะเรียกว่าอารมณ์ ความรู้สึกที่มันมาบั่นทอน หัวใจของเราจิตใจของเราว่ามันเหนื่อยเหลือเกินมันท้อเหลือเกินให้คุณคิดว่าถ้าเหนื่อยถ้าท้อ แล้วเส้นทางออกล่ะ มันเหมือนกับว่าถ้าเหนื่อยถ้าท้อแล้วมันได้อะไรอ่ะเออประมาณนั้นน่ะ ถ้าเหนื่อยถ้าท้อแล้วได้อะไรอ่ะก็ได้แค่ความเสียใจก็ได้แค่ความเอ่อ เขาเรียกว่า น้อยอกน้อยใจ ได้ฆ่าตัวเองไปวันๆแล้วหันกลับมาถามตัวเองว่าถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นนะมันดีไหม ถ้าแม่หมอพูดทุกวันมันเป็นพลังงานของพวกคุณเนี่ย แม่หมอไม่ได้มาเพื่อที่จะ มาพูดให้กำลังใจทุกวันแต่ไพ่ที่มันออกมาคุณสังเกตว่าไพ่ออกมาโยงให้แม่หมอได้ได้สื่อสารตามหน้าไพ่ ดังนั้นคุณจะต้อง เชื่อใจที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ ดีวายต่างๆสปิริตที่เขาคอยคอยอยากที่จะสื่อสารกับคุณน่ะคอยที่จะมา support กับคุณในคลิปของแม่หมอเนี่ยท่านพยายามที่จะสื่อว่าคุณเป็น king คุณเป็น queen คุณเป็น strength คุณเป็น magician คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอยู่บ่อยครั้งในคลิปของแม่หมอที่ดึงเอาพลังงานของพวกคุณขึ้นมาดังนั้นถ้ามีบางคนบางท่านรู้สึกว่ายังรู้สึกด้อยค่าตัวเองเหลือเกินฉันไม่สามารถเป็นนั่นเป็นนี่ได้ให้คุณคิดใหม่ ให้คุณคิดใหม่เลย คุณอย่าเถียงหัวใจตัวเอง เพราะแม่หมอเห็นถึงการที่คุณก็รู้ส่วนหนึ่งว่าตัวคุณมีความเก่ง มีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่งเฉพาะตัวจริงๆ ที่ไม่ต้องให้ใครเขารู้ ที่ไม่ต้องให้ใครบอก ตัวคุณเท่านั้นที่รู้ แล้วจงจับเอาความเข้มแข็งหรือพลังงานที่คุณรับได้ตรงนั้นน่ะ ออกมาเพื่อเป็นโอกาสในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปในอนาคตข้างหน้านะคะ และไพ่อยากที่จะบอกอะไรเพิ่มเติม ขอให้ไพ่ขยายให้แม่หมอไปเรื่อยๆนะ ได้พูดได้คุยกันในทุกๆวันเลยก็ได้เนาะ แม่หมอก็รู้สึกว่าได้มีพวกคุณนี่แหละเป็นเพื่อน ในการใช้ชีวิตเหมือนกัน ได้มาอ่านพลังงานของพวกคุณ ได้มาพูดคุยก็เป็นอะไรที่เหมือนเราเจอกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะ เด็กถือไม้ มัน support ความชัดเจน เด็กถือไม้เท้ากับไพ่ใบนี้ คือความชัดเจนที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ แล้วก็เจ็ดไม้ ในช่วงนี้ปัจจุบันนี้ที่คุณกำลังเป็นอยู่เนี่ย มันเป็นช่วงของการดูแลตัวเอง การปกป้องตัวเอง การได้ ได้เห็นถึง อะไรใหม่ๆ passion ใหม่ๆ ตัวตนใหม่ๆ หรือคุณอาจจะได้เจอตัวตน เอ่อ ที่แท้จริงของคุณน่ะ แต่ แต่คุณไม่เคยรู้จักมันมาก่อนเลยก็ได้ แต่ตอนนี้แม่หมอเห็นถึงการสัมผัสได้ถึงพลังงานของตัวคุณภายในอ่ะ คุณสัมผัสได้เอง คุณรู้แล้วว่า เออ ฉัน ฉันเก่งเรื่องนี้นะ ฉันมีความสามารถด้านนี้นะ ศักยภาพของตัวฉันเองมีแบบนี้แบบนี้ คุณรู้แล้ว แล้วคุณหยิบมันเอามาใช้ คุณหยิบเอามาใช้ พอทีนี้คุณมีศักยภาพปุ๊บเนี่ย สิ่งที่มันเป็นศักยภาพหรือความสามารถของคุณข้างในเนี่ย เป็นตัว ป้องกัน เป็นเกราะป้องกัน สิ่งต่างๆที่มันจะเข้ามาที่ ที่เรียกว่าเป็นบททดสอบ เป็นพลังงานลบ เป็น สิ่งที่ มันไม่โอเคในชีวิต แม่หมอจะพูดก่อนว่า ทุกคนน่ะจะต้องเจอสภาวะของ ของเรื่องที่มันเป็นความท้าทาย ความกลัว กิเลส แล้วก็กิเลสตัณหาความกลัว ความโกรธทุกอย่างเนี่ย พวกนี้พวกเราจะต้องเจอกันทุกๆวันน่ะ ต้องเจอกันทุกๆวัน แต่ตอนนี้ที่แม่หมอเห็นแล้วคุณชัดเจนมากขึ้นว่า เออ มัน มันเกิดจากอะไร ความกลัวเกิดจากอะไร ความโมโหเกิดจากอะไร ความโลภ ความโลภเกิดจากอะไร โทสะทุกอย่างมันเกิดจากอะไร คุณเริ่มชัดเจนกับตัวเองตรงนี้ แล้วคุณเริ่มที่จะไม่ให้อารมณ์หรือสภาวะตรงนั้นน่ะ เข้ามาในจิตใจ คุณรู้สึกป้องกันตัวเองได้ดีอ่ะ เออ เหมือนคุณโตขึ้นอ่ะ เหมือนพลังงานของการโตขึ้น แล้วรู้แล้วว่า เออ ความทุกข์มันมาทางนี้ เราก็อย่าให้มันเข้าสิ เรารู้เราปิด เหมือน เหมือนที่ศาสนาพุทธบอกว่า เขาเรียกว่า อายตนะทั้งหก เออ แม่หมอก็ไม่อยากพูดศัพท์อะไรอย่างนี้นะ เอาเป็นว่าทางเข้าของ ทางเข้าของเหตุแห่งทุกข์ ทางเข้าของเหตุแห่งทุกข์ก็คือหูตาจมูกลิ้นกายใจ คุณรู้ที่แม่หมอจะพูดไปเนี่ยเป็นพลังงานของคุณคุณจะรู้เลยว่าเอ่อ ตาตาคุณน่ะทางเข้าของตาตาคุณไปเห็นสิ่งที่คุณไม่ชอบใจอ่ะ สิ่งที่คุณไม่พึงปรารถนา คุณก็ทุกข์ถูกไหมมันก็เข้ามาจากสายตาคุณไปเห็นคนคนนึงที่คุณไม่ชอบเลยอย่างเงี้ยจากเกิดจากภาพที่มันส่งต่อมาจากตาหูคุณไปได้ยินเสียงคนคนนี้เปิดเพลงดังจังคนคนนี้ทำไมเปิดเพลงซะเอ่อเพลงอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะความทุกข์เกิด อ่ะปากลิ้นสัมผัสรสชาติที่ ที่มันไม่อร่อยเลย คุณรู้แล้วว่าเออตรงนี้แม่หมอจะพูดแค่อะไรอย่างนี้ละกันจมูกกินกินนี่เหม็นมากกินนี้ฉันไม่ชอบเลยกินนี่ฉุนมากนู่นนั่นคือเป็นทางเข้าของเหตุแห่งทุกข์ทีเนี้ยทางเข้าพวกนี้จะส่งไปไปสู่สมองก็คือการประมวลผลว่าคุณจะตัดสิน คุณจะตัดสินคุณจะมีเงื่อนไขกับสิ่งพวกนี้แล้วก็ให้ ให้อารมณ์ให้ความรู้สึกเข้าไป ไปไปจับไปยึดเอาไว้ในตรงนั้นแต่สิ่งที่คุณรู้แล้วก็คือการที่คุณรู้มันรู้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นพอคุณรู้ปุ๊บคุณไม่ปรุงแต่งดูลึกจังเลยวันนี้ในสิ่งที่แม่หมอพูดก็ไม่คิดว่าตัวเองจะพูดลึกอะไรขนาดนี้ในวันนี้แต่ว่ามันมันเป็นแบบนั้นนี่คือต้นตอจริงๆที่ ที่คุณจะต้องต้องรับรู้ในวันนี้ นะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีนะ เป็นอะไรที่มีความท้าทายแล้วคุณก็สนุกแล้วคุณจะรู้ว่าคุณเบาขึ้นคุณสบายขึ้นคุณคุณโอเคขึ้นในการใช้ชีวิตเลยแม่หมอจะบอกถ้าคุณรู้เส้นทางเข้าแล้วก็จับมันได้นะไม่ให้อารมณ์ปรุงแต่งมากไปกว่านั้นคือพอเข้าปุ๊บคุณคุณรู้ปุ๊บอ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้นะสมองเราสั่งการแบบนี้เป็นแบบนี้ คุณก็วางลงได้ เข้าใจว่าเออมันคือสภาวะ ของธรรมชาติของพวกเรานี่แหละ แล้วมาดูไพ่ใบต่อไป ไพ่ใบนี้อยากที่จะบอกอะไรอ่ะ แม่หมอมองเห็นถึง การที่คุณได้ Queen of Cups เหมือนกันที่คุณได้เดินออกจาก อะไรสักอย่างหนึ่ง Ace of Cups สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกวันนี้นะ คุณคุณอาจจะเจอสภาวะ เอ่อความความกังวลความทุกข์ หรือความไม่สบายใจสบายกายใดๆทั้งสิ้นน่ะใดๆก็ตามเนี่ย ถ้าคุณไปเจอสภาวะนั้นในอนาคต มันจะทำให้คุณถ้าคุณพอคุณเจอปุ๊บคุณหนีปัญหา สิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณเจอปุ๊บคุณหนีปัญหา คุณจะหาทางออกไม่ได้เลยนะ ถ้าคุณเจอแล้วคุณหนีปัญหาเนี่ยมันจะไม่ใช่คุณจะต้องตัวคุณจะต้องพอเจอปุ๊บคุณต้องแก้แก้ที่ไหนแม่หมอบอกแล้วแก้ที่ตัวคุณเองแก้ที่ตัวเราเองทุกสิ่งทุกอย่าง keyword สำคัญคือตัวเรา คือตัวเราความรู้สึกของเรา สิ่งอื่นแก้ไม่ได้เลย สำคัญมากๆ การที่ การที่คุณจะเข้มแข็งบนโลกใบนี้ การที่คุณจะเป็นคนที่มีประสิทธิภาพที่สุดบนโลกใบนี้ คือการที่คุณจะต้องแก้ไขที่ตัวเอง พัฒนาที่ตัวเอง เราไม่สามารถที่จะพัฒนา ข้างนอกได้ แก้ไขสิ่งภายนอกได้ ถ้าตัวเราไม่สามารถแก้ไขตัวเราเองได้ เราจะฟูมฟาย เราจะโทษนู่นโทษนี่โทษนั่น เราจะบอกว่าเราไม่เอาแล้ว นู่น เราไม่เอาแล้วความรู้ความสามารถ เราไม่เอาแล้ว เอ่อ ทางธรรม ทางจิตวิญญาณ เราจะไม่เอาแล้ว จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ตอนนี้คุณ ถ้าคุณคิดแบบนั้นนะ คุณกำลังแพ้ คุณก็อาจจะบอกว่าคุณแพ้ ถ้าเป็นพลังงานของคนที่บอกอยากโต้ เขาเรียกโต้ตอบในทางลบตลอด คุณจะอยู่ใน คุณสังเกตนะ คุณจะอยู่ในสภาวะของลบอยู่ตลอดทั้งชีวิต ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ หรือตราบจนชีวิตนี้ แต่ถ้าคุณ อยากที่จะออกจริงๆอ่ะ อยากที่จะหลุดจากปัญหาที่มันซ้ำซากจับเจบนโลกใบนี้ คุณจะต้องทะยานเข้าไป ทะยาน ทะยานออกไป เออ ทะยานออกไปสู่ปัญหา คุณต้องพุ่งมันเหมือน เหมือน เหมือนการพุ่งชนอะ การพุ่งชนเพื่อที่จะ ทำลาย ทำลายปัญหาที่คุณเบื่อหน่ายมาเนิ่นนาน นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก แล้วคุณจะต้องเข้าใจด้วยว่าเออ ทุกคนเจอไม่ใช่แค่คุณคนเดียว Queen of Cups คือการที่เป็นคนที่ เอ่อ เข้าใจนะ คุณเข้าใจคนรอบข้างมากๆเลย แต่มีความละเอียดอ่อนตรงที่ว่าอาจจะเผลอไม่เข้าใจตัวเองนิดนึงอะ มันเลยแก้ไขอะไรไม่ได้ ถ้าเราไม่เข้าใจตัวเอง มันเลยมีไพ่แปดดาบขึ้นมา แล้วก็ประตูที่ ที่ถูกปิดไว้อะ ประตูบานนี้ถูกปิดไว้ แล้วคุณหันหลังให้กับประตู แต่แสงสว่างมันอยู่ข้างในอะ มันเหมือนเส้นทางของคุณน่ะ ที่คุณจะต้องเปิดประตูมันอาจจะบานใหญ่หน่อย แต่คุณต้องใช้ทักษะและความสามารถ คนที่มาชมคลิปนี้แม่หมอ แม่หมอว่า แม่หมอพูดรู้เรื่องแหละ แม่หมอพูดว่าให้คุณเข้าใจแหละ ก็จะมีบางพลังงานที่ เอ่อ สอดแทรกว่าตัวเองทำไม่ได้ ก็จะบอกตัวเองอยู่เสมอว่าทำไม่ได้ ทำไม่ได้ คุณก็จะทำไม่ได้ตลอด แม่หมอเหมือนจะดุนะ แต่แม่หมอไม่ดุ แม่หมออยากจะให้พวกคุณเพื่อนๆทุกคนน่ะ เออ ลุกเถอะ มีความสุขในชีวิตดีกว่า มีความท้าทายในการใช้ชีวิต ชีวิตไม่ได้มีอะไรมากมาย ถ้าคุณผ่านด่านผ่านบททดสอบ โดยที่คุณคิดว่ามัน มันผ่านไปได้อยู่แล้วอะ เอาสิ มาสักตั้งอย่างเงี้ย คุณจะไปอยู่ในจุดที่ ที่อะไรก็ทำอะไรคุณไม่ได้ แม่หมออยากจะให้พวกคุณน่ะขึ้นมาอยู่ในจุดจุดนั้น แล้วคุณจะเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาทำลายคุณได้เลย นอกจากตัวคุณเอง นอกจากความคิดของคุณ แล้วพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้มีสติปัญญาเท่ากัน มีความรู้ความสามารถเท่ากัน แต่เราจะโดดเด่นด้านไหนมากกว่ากันท่อนเอง เพราะว่าประสบการณ์ในการใช้ชีวิตของเราต่างกัน ดวงจิตของเราสะสมพลังงานใดมา มันก็แตกต่างกันออกไป แต่พวกคุณให้เชื่อไว้เลยว่าพวกคุณมีดี มีดีอยู่ในตัวเองกันทุกคน ดังนั้นคุณจะต้องเอาเอาของดีของคุณมาเล่นสนุกบนโลกใบนี้ เอาของดีของคุณมาสร้างประโยชน์บนโลกใบนี้ แล้วเอาของดีของคุณนั่นแหละ มาส่งเสริมให้โลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น มันจะเป็นความสุขที่ ที่ไม่ใช่แค่อยู่ที่ตัวเรา แต่จะเป็นความสุขที่ส่งออกไปสู่โลกภายนอกได้แบบสวยงามนะคะ แล้วก็ให้ไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ขอพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณในเซลเทวดาประจำตัวและจักรวาลนะคะ ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ท่านอยากที่จะแนะนำอะไรเพิ่มเติม คุณจะต้องใช้สติปัญญาในการต่อสู้นะ Hermit Hermit คือสติปัญญา เรียนรู้ เรียนรู้เพื่อที่จะต่อสู้กับปัญหา อันดับแรกเลยนะ เรียนรู้ที่จะต่อสู้กับปัญหานะ อย่าท้อแท้ อย่า อย่า อย่าถอยให้หมดกำลังใจหมดได้อะหมดได้ไปแป๊บนึงอะหมดได้ แต่ถ้าคุณยังอยู่ในช่องแม่หมออยู่อะให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณไม่ท้อแท้ชีวิตหรอก เพราะว่าคนที่เขาจะเข้ามาชมคลิปแม่หมอได้อะเขาต้องเป็นคนอึดนะแม่หมอว่าเขาต้องเพราะว่าพลังงานแต่ละแต่ละไพ่แต่ละใบออกมา พวกคุณอึดมากๆเอาจริงๆ ดูซิไพ่อยากจะแนะนำอะไร The Lover เดี๋ยวแม่หมอจะต้องเบลอภาพใบนี้ The Lover ใช่ไหมใช่ Rebirth Chariot เหมือนเหมือนกล้องแม่หมอไม่ค่อยโฟกัสไหมคะ Chariot โอเค อย่างที่บอกไปพลังงานของการพุ่งทะยานพุ่งชน ทลายปัญหา ทลายกำแพงแห่งความทุกข์ ทลายกำแพงแห่งอุปสรรคต่างๆ Hermit ก็ขึ้นมาตอกย้ำว่าคุณตัวตนของคุณ อีกหนึ่งใบนะคะ Ace of Cups พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะแม่หมอบอกว่าครูบาอาจารย์ของคุณน่ะท่านอยู่ในคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานใด พลังงานของไกด์นำทางของคุณน่ะ ท่านอยู่ในคลิปนี้ แล้วใต้สำรับคุณ The Wheel of Fortune โชคชะตา ให้คุณรู้ไว้นะว่าวันนี้คลิปนี้หรือช่วงชีวิตนี้ที่คุณได้เจอ แล้วคุณได้มาเจอคลิปนี้ไม่ไม่มีความบังเอิญ แล้วก็ ชีวิตของคุณที่ผ่านมามันคือโชคชะตาที่คุณไม่ต้องห่วงหรอกโชคชะตาในเรื่องนี้ไม่มีใครเขามาจัดวางให้คุณได้นอกจากตัวคุณเอง มันคือโชคชะตาที่คุณลิขิตไว้ ดังนั้นสิ่งที่ไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะท่านอยากที่จะแนะนำกับคุณเนี่ยก็คือการที่คุณจะต้องกำหนดโชคชะตาชีวิตของคุณน่ะ ในอนาคตข้างหน้า เพราะที่ผ่านมาปัญหาและอุปสรรคต่างๆมันตัวตัวการสำคัญที่คุณจะต้องเจอคือคุณกำหนดมาแล้ว แต่มันอาจจะลืมเราอาจจะลืมในในอาจจะหลายภพชาติหรือแม้กระทั่งเราทำตั้งแต่ช่วงสมัยเด็กๆช่วงวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการกระทำที่ส่งมาให้เราเจอสถานการณ์ในปัจจุบันก็คืออดีตนั่นแหละเป็นตัวส่ง เป็นตัวส่งให้เกิดปัจจุบันดังนั้นปัจจุบันเป็นของวิเศษสิ่งที่ทุก ทุกๆศาสนาให้ให้เราโฟกัสที่ปัจจุบันมากที่สุดคือนี่แหละคือความพิเศษของปัจจุบันคือเป็นตัวกำหนดอนาคต คุณจะต้องกำหนดอนาคตว่าคุณอยากมีอนาคตแบบไหนในพลังงานที่แม่หมอบอกไปเมื่อกี้ว่าถ้าคุณบอกคุณทำไม่ได้ชีวิตของคุณก็จะทำไม่ได้ทั้งชีวิตแต่ถ้าคุณบอกว่าฉันเข้มแข็งพอฉันแข็งแกร่งพออุปสรรคและปัญหาไม่สามารถจะมาทำอะไรฉันได้อีกแล้วหลังจากนี้ต่อไปฉันที่ฉันจะเรียนรู้ทางออกของปัญหาฉันจะเรียนรู้ การพัฒนาชีวิต การเติบโตของจิตวิญญาณให้มากขึ้นกว่านี้เพราะโลกใบนี้หนีไม่พ้นเรื่องจิตวิญญาณ ตราบใดนะคุณคุณสังเกต คนที่เขามีการพัฒนามากที่สุดอะในในเรื่องของเทคโนโลยีอะ พอพอพอยันเพดานเขาอะเขาจะสุดแล้วเขาจะไปไม่ได้เทคโนโลยีของเขามันล้ำสมัยมากๆเนี่ยเขาจะวนกลับมาอยู่ที่ตัวเขาเองล่ะเพราะเขาไม่สามารถที่จะท้าทายอะไรได้อีกแล้วเขาก็จะวนกลับมาที่การมารู้จิตวิญญาณข้างใน มาศึกษาภายในจิต คนคนดังๆทั่วโลกหรือแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าแม้แม้กระทั่งศาสดาทุกๆศาสนา ท่านก็วนอยู่มาเข้ามาที่จิตวิญญาณ ให้คุณสังเกตคุณอย่าคุณอย่าสบประมาทของคำว่าจิตวิญญาณการตื่นรู้ข้างในการเรียนรู้ข้างในเพราะว่าถ้าคุณสบประมาทในเรื่องนี้อ่ะ เอ่อมันเป็นการพลาดโอกาส มันเป็นการพลาดโอกาสในการขับเคลื่อน เพราะ ในการดำเนินชีวิตของเราอะแม่หมอไม่ไม่ว่าอะไรถ้าถ้าเรายังต้องดำเนินชีวิตไปไปสู่จุดที่ที่เรารักเราชอบไปสู่จุดที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยด้วยแรงปรารถนา เออเราอยากมีรถเราอยากมีบ้านเราอยากมีทุกอย่าง โอเคคุณขับเคลื่อนไปได้ แต่ในการขับเคลื่อนของคุณเนี่ยมันทำให้คุณเกิดทุกข์หรือเปล่าคุณพยายามมาแล้วกี่สิบปีมันได้อย่างที่คุณปรารถนาหรือเปล่าถ้ามันไม่ได้ต้องหันกลับมาโฟกัสที่กายกับใจเราเนี่ยจิตวิญญาณของเราเนี่ยโฟกัสซิว่ามันพลาดอะไรตรงไหนไป ที่เราหาเนี่ยมันใช่หรือเปล่าดูแล้วมันไม่ใช่สักทีนึงอะ มาขนาดนี้แล้วยังไม่ใช่สักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่คุณอย่าท้อใจนะไม่ว่าคุณจะเจอกุญแจนี้อายุเท่าไหร่นะขอให้คุณรับกุญแจนั้นไว้แล้วก็คิดซะว่าคุณโชคดีที่สุดในว่าคุณยังอยู่บนโลกใบนี้แล้วคุณได้เจอกุญแจแล้วอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่วิเศษมันเป็นการเกิดใหม่ มันเป็นการได้เปลี่ยนตัวเองใหม่ๆปัจจุบันนี่แหละทำให้คุณได้โฟกัสอนาคตว่าคุณต้องการอนาคตยังไง คุณอยากมีอนาคตแบบไหนให้ถามตัวเอง ถ้าอะไรมันไม่มาสกัดกั้นปัญญาของคุณนะ คุณจะรู้ทันทีหลังจากคลิปนี้เลยว่า เออ คุณควรที่จะทำยังไงกับชีวิตต่อไปละ ตัวคุณเองเท่านั้นน่ะ ที่จะต้องสร้างอนาคต ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่โลกใบนี้ ไม่ใช่ผู้นำ ไม่ใช่ผู้นำใดๆทั้งสิ้น ไม่ ไม่เกี่ยวกับการเมือง ไม่เกี่ยวกับผู้ปกครองประเทศ ไม่เกี่ยวกับผู้ปกครองโลกนี้ ไม่เกี่ยวอะไรเลย มันเกี่ยวกับตัวคุณ ตัวพวกคุณ ตัวพวกคุณ ตัว ตัวเพื่อนๆของแม่หมอทุกคน เราสามารถที่จะเป็นคนที่ประเสริฐที่สุดอะ เป็นพลังงานของจิตวิญญาณที่ประเสริฐที่สุดได้บนโลกใบนี้ ประเสริฐในรูปแบบของเรา บนกลับเข้ามาที่ตัวเอง จงว่างเปล่ากับทุกอย่างก่อน ถ้าคุณว่างเปล่ากับทุกอย่างก็คือการที่คุณไม่ ไม่ใส่ เอ่อ เขาเรียกว่าอารมณ์หรือไม่ใส่ความต้องการที่มัน มันเป็นกิเลส คือเหมือนเราเป็นเด็กที่เกิดใหม่เลย เราเป็นผ้าขาวเลย คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองจาก จาก เอิ่ม อะไรที่มัน มัน มันดู มันดูไม่ชัดเจนในชีวิต มันดูแบบเรา เราไหลไปตามกระแสเหลือเกิน เขาว่าอย่างนั้นดีเราก็ชอบ เออ มันก็โอเคนะ ร่ำรวย โอเคนะ มัน คืออะไรอย่างเงี้ย พอไหลไปเยอะๆเยอะๆเข้าอ่ะ แล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับพลังงานเนี้ย แต่ถ้าบางคนบางท่านถ้าไหลไปแล้วมันตอบโจทย์อ่ะ แล้ว แล้วคุณอยากที่จะไหลไปอีกหรือเปล่า หรือตอนนี้คุณ คุณโอเคแล้ว พอไม่ คือสบาย สบายใจพอสมควรแล้วก็หันกลับมาอยู่ที่จิตวิญญาณแล้ว ต้อง ต้องแบบนั้น ในสิ่งที่ไพ่บอกนะ จะมีสองเคสนะ เคสที่ ที่ยังไม่ ยังไม่ ยังไม่อยู่ในจุดที่ชัดเจน กับเคสที่ชัดเจนแล้ว ก็จะต้องหันกลับมาประคับประคองจิตวิญญาณกับการใช้ชีวิตไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่าเลือกทางใดทางหนึ่งนะ บางคนบอกว่า เออ ฉันเลือกจิตวิญญาณ เออ ฉันเลือกจิตวิญญาณแล้วฉันก็ทางโลกฉันก็ต้องต่ำเตี้ยอะไรไม่ใช่นะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกไม่ใช่ คุณสามารถไปได้ทั้งสอง คุณสามารถขับเคลื่อน ขับเคลื่อนบนโลกมนุษย์ใบนี้ไปได้ทั้งสอง ทั้งสองฟังก์ชันน่ะ ฟังก์ชันข้างในกับฟังก์ชันข้างนอกอะ แต่อย่าให้ เอ่อ ส่วนใดส่วนหนึ่งมันมากเกินไป คงจะต้อง คงจะต้องปรับ balance ให้มันดีกว่านี้อีกสักหน่อย เพราะอนาคตอ่ะ มันมีอะไรรอคุณอีก อีกเยอะมากๆ เพราะคุณยังต้องเรียนรู้ เพราะคุณเป็นนักเรียนรู้ Hermit เกิดขึ้นน่ะ คุณจะอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ด้วยความฉลาด คุณมาหา Hermit คือ คือบุคคลที่เขามาหาคำตอบว่าเขาทำอะไรพลาดไป เขาทำอะไรผิดไป เขา มันเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขา เขาอยากที่จะหลุดจากปัญหา หลุดจากปัญหาตรงนั้นน่ะ มันมันเป็นอะไรที่แม่หมอคิดว่าคุณก็มาเพื่อค้นหาคำตอบในช่วงยุคนี้แหละ คุณจะต้องหาคำตอบให้ได้แล้วก็ถ้าอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์อย่างที่แม่หมอบอกไปเนี่ย เดินออกมา เดินออกมาจากจุดที่มันทำให้คุณโอ้ยไม่โฟสักทีนึงไม่ไม่ไม่เติบโตขึ้นสักทีนึงทำไมมันอยู่กับที่จังเลย อย่าไปโทษวาสนานะ จะต้องจะต้องมันเหตุการณ์เนี้ยเขามาเตือนสติแล้วนะ ตื่นหรือยังจ๊ะ ตื่นหรือยังคะ ตื่นหรือยังลูก ตื่นหรือยังอะไรอย่างเงี้ย เออพอเจออย่างนี้แล้วมันดูตัน มันดูอะไรอย่างเงี้ย ตื่นหรือยัง อ่า ดังนั้นต้องตื่นได้แล้ว เรียนรู้พุ่งทะยาน Chariot การเกิดใหม่ของคุณเนี่ย ความชัดเจนประกบ Chariot เนี่ยแม่หมอว่าคุณกำลังที่คุณกำลังจะพุ่งทะยานไปสู่การเติบโตมากขึ้น โชคชะตาของคุณวนมาละ วนมาให้คุณได้ได้ตื่นละ วนมาให้คุณได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากๆในชีวิต ก็พลังงานในวันนี้นะ เพื่อนๆของแม่หมอนะ คุณจะได้หาทางออก จากตัวคุณเองนี่แหละ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ หวังว่าคลิปนี้จะเป็น keyword อีก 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 keyword หนึ่งในการที่คุณจะได้ไปไปต่อ ต่อยอดไปในชีวิตอะไรแบบนั้นนะคะ ก็แม่หมอก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง แล้วก็ทั้งทางทั้งทั้งทั้งทางภายนอกแล้วก็ภายในเลย ไปด้วยกันเลย เราสามารถเป็นได้ เราสามารถทำได้ แต่พอวันหนึ่งแล้วสภาวะของของคุณจริงๆอ่ะ มันก็จะมีอีกแบบ ถ้าคุณโตขึ้น สภาวะจิตใจมันก็คิดไปอีกแบบนึง มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในโลกมนุษย์ใบนี้ทุกเวลานะ ดังนั้นคลิปนี้มันอาจจะเป็นแค่ช่วงนี้ แต่ในอนาคตข้างหน้า มันก็อาจจะมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะคุณโตขึ้น มุมมองของคุณก็กว้างขึ้น ก็ค่อยมาดูกันอีกทีว่าว่าพลังงานของคุณจะเข้ามาอีกที ตอนไหนอะไรยังไงแบบนี้ก็แม่หมอก็ขอบคุณมากๆนะคะ ในการติดตามรับชมคลิปของแม่หมอมา ตลอด แล้วก็ support แม่หมอตลอด ก็ขอบคุณแม่หมอก็อยากที่จะส่งอะไรดีๆกลับคืนไปให้พวกคุณ เท่าที่แม่หมอจะทำได้แบบเต็มที่จริงๆนะคะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ